มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เมนูหยังจานมื้อนี้จาน
หนู โขหนูสดๆครับนี่
โอ้โขหนูสดๆ
หนูสดแล้วครับยังไม่ทันตายอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่
โขหนูใส่บะลาบหนู
ทั้งขวดทั้งหลาบแล้วครับมันนี่สดๆเลยครับนี่ ยังไม่ทันขายครับนี่
เอาจัดการจัดการ พี่น้องลกคนแล้วลกคนแล้ว นี่ลาบหนูครับ
ลกขนถอนขน
ทอนคนบ่ทอนหมอยบ่
มามี
<laughs> คือเก้าครับอยู่กับทีมงานสายเลียครับ
อยู่กับทีมงานมักเมียเขาคือเก่าล่ะครับ
หัวหน้าแก๊งครับ <laughs> เริ่มเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มขัวแล้ว ตัวผู้ด้วยเดี๋ยวนี้จักเดือนนะ3 เดือนเนี่ยมั้ง หนูเลี้ยงเองพี่น้อง ตัวนี้เห็นยังมั้งนี่ วันนี้ปิ้งปลาเข็งกับเชอรี่
อร่อยครับ
โอ้ใหญ่ ตัวผู้ใหญ่พี่น้อง
ไงเนาะโจไงเนาะ
โอ้ย มันจุกอกพี่น้อง โอ้ยอ้วนมาเบิ้งอ้วน อ้วน มีแต่มันอย่างเดียวเว้ย จอสอรี่ล่ะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ โอ้โห
หนู พันครัวอีหนู จะโดนครัวอีหนูนี่ โอ้หนูพันเป็นลอยๆโตพันเลี้ยงไว้ โอ้ยไปหาอยู่ใส่ ย่าง
นี่ก็อาซุยมวยไรสุด
ออกหมดแล้ว
แย่ข้างๆนั่นนะ กระโดดข้างๆอ่ะกดโก
นี่ดิ ออกแล้ว
โอ้น้ำมันไหล
นี่คุยมันนี่ ออกแล้ว หมดแล้ว
สุดยอดพี่น้องสุดยอดอู้น้ำมันเต็มเลย อย่างหอมๆพี่น้อง
มันแห้ง
น้ำมันออก บอกว่าต้องออกหลายเอาไว้เอาไว้มันซับเวลานี้มันสินัว น้ำมันครับพี่น้อง ย่างแล้วพี่น้องย่างแล้ว นี่ปลาเข็งบาวเซอรี่ครับ ถ้าเบิ่งตอนสุกพุ่นแหละพี่น้อง
ก็เอาเป็นทาเวมก็ประมาณนี้นี่ประมาณนี้
น่าทำมันก็กัดเอง น้ำมันย่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย มันเนาะ ตัวหนึ่งได้ครับนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พักก็แล้วลาพี่น้อง โอนน่ะ โอนน่ะ โอปนอะไร
เอากระดงมันเบิ่ง
สุดยอดพี่น้องสุดยอดเบิ่งครับปรุง เดี๋ยวแล้วพี่น้องฟักแล้วแล้ว อาจารย์เพิ่นสิปรุงได้บัดนี้ ผักหอมก็เต็มที่แล้ว ตัวนี้หมกเห็ดพี่น้อง หมกเห็ดยายจอย เห็ดหยังอาจารย์เห็ดปวกเนาะ
เห็ดปวกเห็ดปวก
เห็ดปวก อย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ติดตามกันแน่กดติดตามกันแน่พี่น้อง
ใส่เกลือจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเนาะ
ใส่เกลือ ขาดบ่ได้เนาะ
ผงนัว หัวครับ ใส่หลายกับเผ็ดได้อพี่น้อง
เต็มใจก็ได้
นี่ น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลา
มะนาวเนี่ย อ๋อ ชิมดูชิมดู
เติมส้มอีก
ผมบอก
นิดนึงนิดนึง อืมละ
เอาพี่น้อง
สุดยอด
มาครับพี่น้องมามามา
อืม
ก่อยนู้นกันครับมันนี่ มามามา
ได้ใส่อย่างนี้ใส่หนูอย่างเดียวตัวหนึ่งเลยครับ
หนูอย่างเดียวครับบ่ได้ใช้พักแล้วกล้วยก็ใช่ หนูอย่าง มามาครับพี่น้อง เสียบกันครับ
อืม
แต่ว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยมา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 เด้อ สุดยอดแน่พี่น้อง
เรื่องกับทิมเหรอ
ลาบหนูพี่น้อง หนูเลี้ยงเองครับผักแบบหลายหนึ่ง สีสัน ผัก สุดยอดสุดยอด
มาพี่น้องมา
โทรโทรโทรมันได้แต่
ไม่ใช่ว่าตันติ
เตาซิม
อืม
พิสูจน์เลยพี่เต๋า
เกินเกินเกิน
ยกยกดักทำไมวะ
ตุ้งแจ้ง
สุดยอด
โอ้ยมันลื่น
ได้เด้อเตรียมไหม
แบบมันบักเลยเทียน
ใจไม่เลย
ยอดพี่น้อง
เอาตะบุ
อืม
โอ้ยบูดันเรื่อยๆเงี้ยเลย
เงียบนี่
อืม
เงียบเลยเงียบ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 
โอ้
เรียนปี
สุดยอด
ดังครับ
สวัสดีครับพี่
พริกอีก
จะไม่นับกินให้ไหมนะบ้านจะเหมือนล่ะกับ
น้อง
อืม
เหมือนเลย มันได้ตั้งห้องอะไรเหมือน
มันไม่นะ
มันไม่ได้ครับ
ยกยก
อือหือ
เคยแต่ประเทศนี่เองระบบใจกลางความสำคัญที่เทียที่สุด บักเทียรวย บักเพลงก็ บ้าบ้าเลย
อืม นี่เรียกอะไรบ่
กูโร
อืม
มุกหิม
ดังเจอหรอ
มาครับพี่น้อง
สุดยอด
มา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 
ไปรุ่นเยอะจะไป
ผมยั่ว
โยคิมโซอารีทักคิมโซอาปูนสลัน
แต่ก็รู้นะ
เก่งใหญ่
เอ็มนัวจะกระทำทะลุในวงการจะได้ถึง
อืม
จะไปทำถักพอดี
มาสุดยอดคือเก่าครับพี่น้อง คำยังไงครับพี่น้องมา
อืม
อืม
นั่นเนาะ
นั่นเจ้าหน่อยอยู่ปากเนาะ
อืม
อืม ได้ได้เอาครับ
อืม
นกเห็ม
ชิมจะซีกันนะ โอเค
ที่แต่ขนอนสิงหา
แกสิจะอีหนู
นี่របស់នឹង
โอ้ยเจ้ากลันเนาะ
หน่วยรี
เอ้ยขนาดนี้มันอันนี้กลันเนาะ
ถ้ามีกระดาษโน่เน่ไหมนะ
เดี๋ยวคลายเนี่ยนะ
กระบู เดี๋ยวเขาอันนี้เติบยังดักกันนะยม
อืม
เอาได้
นี่จะบูโช
อืม
อ้าวเหนื่อย
กรอบเนี่ย
อืม
อืม
โคเจียนั่นเหรอครู
นั่นแหละโชคได้นี่ โชคยอมเดี๋ยวให้
แล้วก็โดนโกนเก นี่แต่โชว์ โกนก็ได้นี่นะที่ยมหกนะ
อืม
ไปโหยจ่อ
อืม ใส่อยู่
เอ้ยตะคา
กระบูนได้แต่กระติม
อืม
ได้แค่ไร
กลมกล่อม
กระบูน
ยังเรียน
ลอง
กูเนาะ
มีระบายเหรอ
แต่สีนัง รถ อันนั้น
กระบู
รถกินน่ะ ที่บ้าน
ลองมันสนาม
เอา
มือล้างกันสามโต้เนาะเต้าอ้วนเนาะ
อืม
ชื่ออะไร
มันก็เลยลองหัน
แล้วเราติมหนูถ้าจะมันดีกันพูดอยู่
อืม
ไปที่ไหน อ้าว เพื่อหักภาษาตัวไหน
อร่อย
อืม
อืม จานที่โชว์เลยครับ
อยากกินไมส้นในบัตรซุป
ครับผมจะได้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สุดนี้